รามคามสถูป สถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แห่งเมืองเทวตหะ สถานที่แห่งนี้ได้เก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุไว้ตั้งแต่ครั้งที่กษัตริย์แห่งเมืองเทวตหะได้รับส่วนแบ่งมาเมื่อคราวถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมืองกุสินารา ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้เป็นหนึ่งในแปดส่วนจากทั้งหมด หลังจากพระบรมสารีริกธาตุถูกบรรจุไว้ในพระสถูปแห่งนี้แล้ว ที่นี่ก็ยังไม่เคยถูกขุดค้นจนนำพระบรมสารีริกธาตุออกไปได้ ตลอดระยะเวลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี ถือเป็นเพียงสถูปเดียวเท่านั้นที่ยังคงความบริสุทธิ์เป็นของเก่าแก่ ดั้งเดิม โดยปราศจากการถูกขุดค้นหรือถูกทำลาย ด้วยความเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้มีเหล่าพญานาคจำนวนมากมายคอยพิทักษ์ดูแลองค์พระสถูปและพระบรมสารีริกธาตุ ดังที่ปรากฏหลักฐานทั้งคัมภีร์ฝ่ายเถรวาทและคัมภีร์ฝ่ายมหายาน ตลอดจนภาพแกะสลักหินทรายยุคสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ประมาณปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบแปด ที่ซุ้มประตูในมหาสถูปสารจี เมืองโบปาล หรือภาพหินแกะสลักของช่างสกุลสารนาถที่บอกเล่าเรื่องราวของรามคามสถูป ประมาณปีพุทธศักราช เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ที่พิพิธภัณฑ์เมืองสารนาถเป็นต้น หรือหลักฐานจากบันทึกของหลวงจีนฟาเหียนที่เดินทางมาที่นี่ในปีพุทธศักราช เก้าร้อยสี่สิบสาม และบันทึกของพระถังซัมจั๋งที่เดินทางมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้น ด้วยเหตุนี้ไม่ว่าใครจะมาขุดค้นก็ยังไม่มีผู้ใดสามารถนำพระบรมสารีริกธาตุออกไปได้ แม้กระทั่งในช่วงโควิดที่ผ่านมา ที่หัวหน้ากองโบราณคดีเนปาลคนใหม่ พยายามจะขุดค้นก็ยังไม่สามารถทำได้อีกเช่นเดิม ดังนั้นสถูปแห่งนี้จึงเชื่อว่ายังคงมีพระบรมสารีริกธาตุดั้งเดิม ถูกเก็บรักษาเอาไว้เป็นจำนวนมากถึงสองทนาน โดยหนึ่งทนานมีขนาดประมาณกะลามะพร้าวลูกโตๆ อีกทั้งสถานที่แห่งนี้ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่ามหัศจรรย์มากมายที่เกี่ยวข้องกับพญานาค ดังที่หลวงจีนฟาเหียนได้บันทึกไว้ว่า ที่นี่มีพญานาคคอยรักษา นำเครื่องบูชามาถวาย และขับไล่ผู้ที่มาทำไม่ดีภายในบริเวณสถูปแห่งนี้ อีกทั้งที่แห่งนี้มักมีช้างป่านำดอกบัวมาถวายแด่องค์พระสถูปอยู่เป็นประจำ บางคราวเหล่าช้างป่าก็นำน้ำมาพ่นมาล้างทำความสะอาดองค์สถูป และนำงามาถูเพื่อขัดองค์สถูป แม้พระถังซัมจั๋งซึ่งเดินทางมาห่างกับหลวงจีนฟาเหียนประมาณ สองร้อยสามสิบ ปี ก็เล่าไว้ในทำนองเดียวกัน โดยเฉพาะเรื่องของพญานาค ด้วยความเก่าแก่ ความบริสุทธิ์ ความสำคัญของรามคามสถูปแห่งนี้ จึงทำให้มักมีครูบาอาจารย์นักปฏิบัติภาวนา เดินทางมาปฏิบัติธรรมกันอยู่เสมอ และต่างกล่าวคล้ายคลึงกันว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นถ้าใครได้เห็นวิดีโอนี้ก็ถือว่าได้ร่วมบูชาสักการะพระสถูปรามคามอันสำคัญแห่งนี้ไปด้วยกัน